ครับเกมเริ่มแล้วไปดูในเกมกันเลย
เอะ
เฮ้ยตัว main มาว่ะ ตัว main มาว่ะเดลิน ตัว main เข้ามาอีกแล้วฮะ
เอาเอาวะ
จะมาเป็นกิลเดอร์อีกแล้วเหมือนกันครับผมสำหรับคุณอาจครับ
เอ๊ะแต่คุณคริสนะน้องประกอบนะ เปลี่ยนตัวแล้วนะฮะเล่นเป็นคริสซิกแทนไอ้ต้าวอลิสไม่ไปโผล่มาในเกมนี้
อ่าเป็นเต้ากบแทนฮะ
เป็นน้องกบกิ้งกบตกลงเป็นกิ้งก่าหรือเป็นกบ
เป็นกิ้งกบครับ
กิ้งกบ
นะเป็นผสมกัน
จบจบไป
เออกิ้งกบจบไป
ก็ฝั่งคุณจ้าบ้างฮะยังคงเป็นโอเมนของพี่สอนฮะและคุณอาจนะยังคงอยู่ที่กิลเดอร์ฮะแต่ที่เหลือนี่มีการ
โอ้ไอริป่า
โอ้ นักฆ่ามูนเค้กฮะ
โอ้คือแกเล่นแต่ละตัวนี่คือแบบ
เฟียวเงาะ
เออเป็นตัวที่แบบโฉบเฉี่ยว นะ
ลอดซ่อนเลนนะ
เออโดดเข้าไปแบบหลายๆจังหวะเข้าไปล้วงเข้าไปทำนู่นทำนี่ให้กับทีมฮะ โหแล้วรอบนี้เป็นไอรินะคือไอริเป็นตัวที่คาเฟนี่ไม่ค่อยจะโอเคที่จะไปเจอด้วยครับผม
สู้ยากฮะ
ใช่ คือจะไปยิงสู้กับมันก็รู้สึกยังไงอยู่ฮะเกาะก็เยอะครับผมเข้าถึงตัวก็ง่ายฮะ
แต่ในทางกลับกันนะคุณจอร์จหยิบตัวในตำนานออกมาฮะ
วูคง
ราราชาวานอนวูคอง
ใช่ครับซึ่งวูคองเอาจริงเนี่ยเป็นตัวละครซึ่งใช้เวลาในการฟาร์มหน่อยนะแต่ถ้าฟาร์มถึงเมื่อไหร่บอกเลยว่าตายได้ทุกตัวฮะ
ครับผม damage จัดมากๆนะสำหรับตัวนี้แต่ต้นเกมก็จะนิ่งๆสักหน่อย
ใช่ ฮะเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยเขาจะมีแค่ซีซีนะเฮียเนาะ
อืม
ไม่ค่อยมี damage เท่าไหร่ฮะ
ต้องอาศัยดวงด้วยแหละฮะในช่วงต้นก่อนที่ item จะครบแบบ cri ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
เพราะเขาเน้นเรื่องของ damage critical ค่อนข้างจะเยอะ
ฮะ
ซึ่งมันเป็นอะไรที่ต้องอาศัยเรื่องของ chance นิดหนึ่ง
นะง่ายๆคือดวงฮะทำบุญมาเท่าไหร่
ฮะ
โอ้แล้วพี่กรณ์มองพี่สอนพี่สอนพี่สอนมอง
พี่สอนพี่สอน
พี่สอนมอง
มองแรงมากมาแล้วครับมีการบุกบ้านกันเกิดขึ้น
มอง
แต่ว่าแต่ลิงมี punish นะน่าจะแย่งยากหน่อย
อ๋อ อ๋อยังไงอ่ะมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงโอ้โห
ได้ buff แดงไปแล้วเนี่ยพี่สอนเข้ามาต้องวิ่งแล้วครับผมโดนรุมสามแต่โอเมนก็คือโอเมนนะกด sprint วิ่งออกมาเลย
ใช่ครับแล้วไปเจอกิ้งกบครับผม
จะเอ๋ดูดดวบดวบกับเจชนอลพูดึงคุณอัดมาได้ฮะ ยงแอสโซโลไปขำๆมาในช่วงต้นเกมยังไม่แรงมาก
นะฮะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับโอเมนสามารถรอดมาได้ด้วยครับผมแล้วข้างล่างอยู่กันสามคนทีเดียว
เอา มีการ cyberbully น้องงูงิงนิดหน่อย
นะกด sprint ครับผม คือเห็นว่าตัวของคริสิกลงไปตรงกลางแหละนะครับผมก็เลยหาโอกาสในการได้ใส่น้องงุ้งยิงแล้วมางัดกบแทนครับผมแต่ว่ากบก็ยังไม่ได้เจ็บมากเพราะว่า carry เป็นวาวไฮฮะ วาวไฮนะครับผมหรือว่าพี่แหวนนะใส่หมวกเนี่ยค่อนข้างที่จะมี damage แต่ว่าต้องพึ่ง item สักหน่อยฮะ
ฮะ นี่จะรวบสองหรือเปล่าฮะน้องคริสปากอบทำได้สวยในช็อตนี้แต่ damage ตามมาเยอะไหมต้องกด sprint วิ่งออกมาเหมือนกันเบลดัมของทางฝั่งของคุณจ๊ะเจ็บไปเยอะทีเดียวฮะต้องถอยออกมา
คุณอัดมาช่วยด้วยครับผมทำให้การปะทะของคุณออฟต้องหยุดไว้ก่อนนะครับในขณะที่คุณจอสครับแวะมาฟาร์มนิดนึงอย่าให้ creep มันเสียเปล่าแล้วนี่ครับมาครับไอริริวโนอิคาริ
โอ้ยแต่ลุงไข่หมุนเอาอยู่ฮะ
อ้า
แลกกันไปหนึ่งต่อหนึ่งทำได้สวยครับคุณลี
ทำได้ดีแล้วครับตรงนี้ฮะตรงนี้มีทำท่าทำทางครับโอ้ทำสวยครับผมอุ้ยเดินตามแอสโซโลมาเลยครับผมอันนี้คุณอาจอาจจะไม่รู้ไอ้ลูกมี
โดนรุมไหม เจ็บ
damage นะ
เจ็บชีส
เอาจริงขนาดโปรยังเคยพลาดโดนมาแล้วเลยไอ้ลูกเนี้ยทำไปเล่นไปคุณ
ครับ เก็บนกไปได้นะครับผมสำหรับคุณออฟ เกมนี้ดูเหมือนจะได้กดดันเขาบ้างฮะที่ด้านล่างของ map
ฮะคือแอสโซโลบเนี่ยมัน
ไอ้
skill ดีแลกไอ้ลูกกลมๆเนี่ยมันมี
ลูกกลมๆ
ใช่ปัญหาของดีแลกอย่างหนึ่งคือเวลาคนโดนอ่ะ
เนี่ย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 
ไม่ค่อยรู้ตัวว่าโดนกัน
ไอ้พีระมิดบ้านสวนเนี่ยฮะ
ใช่ยิ่งแบบเวลาเราไปดู map อื่นเนาะเฮียเนาะแบบไปดูที่อื่นอ่ะแล้วไอ้ลูกนี่มันลอยมาแล้วเราเดินไถนะอุ้ย
ใช่แล้วแบบกำลังมองจออื่นอยู่อะไรเงี้ยเราเล่นๆอยู่แล้วไอ้ลูกบอลนี่มันมาไถตัวเราโดยที่ไม่ได้เดินออกนี่เจ็บจี๊ดเลย
ใช่ แรกๆโดนไม่เท่าไหร่ฮะ
ฮะ
โดนนานๆก็ไปบอกเลยว่าซีแหละ
อีกว่าโย
น่ารักอะเสียงเมื่อกี้เนี่ย
Japanese people
เออ ตัวตัวเขาเป็นคนญี่ปุ่นเองหรือเปล่ายังไม่รู้
ฮะ
ไม่น่า
ชื่อคาเฟนี่นี่ญี่ปุ่นมากมั้ง
<laughs> สงสัยต้องขายกาแฟได้เลยฮะ
ทำไมครับ
เปิดคาเฟ่คาเฟ่นี่
<laughs> แฮ่
คาเฟ่เนี่ย
อ่า maid คาเฟ่
แล้วคาเฟ่นั่นน่ะ
ฮะ
คาเฟ่นั่นคือตรงไหน
คาเฟ่นู่น
<laughs> เล่นไปเรื่อยเล่นไปเรื่อยแล้วเนี่ย
คาเฟ่โน่น โอ๊ยตัดยัดหน้าฮะโอ้ยเจ็บเหมือนกันนะโดนแวนซัดไปก่อนแต่ริวโนอิคาริของกัปตันจ้ามาแล้วฮะมูนเค้กวิ่งไล่ใส่น้องปลากรอบแต่ด้านหลังคุณจอร์ดมาอ้อมหลังเหมือนกัน
โอ้โห หลังมา
damage ของวูคองก็อันตรายอยู่คุณเตเก็บไปได้ก่อนด้านหลังฮะคุณจอร์ดพยายามจะเข้ามาล้วงแต่ว่าโดนคุณอัด
โอ้ยคุณอาจว่ะ เฮ้ย
slow เอาไว้ฮะ
ผมพูดชื่อคุณอัดมากเลยผมรู้สึกได้
ครับ
คือผมรู้สึกว่าเหมือนแกแกก็บอกเองนะว่าแกไม่ได้เล่นเก่งมากแกเล่นอยู่ตัวเดียวนี่แหละแต่ไอ้คำว่าเล่นตัวเดียวของแกเนี่ย
เล่นจนสุดนะ
<laughs> ดูสุดอยู่นะคือจะว่ามือใหม่ก็ไม่เชิงอะ
และตะตะตะเอ๋คุณเตเจอมูนเค้กต้อง flicker หนีฮะเรียกได้ว่าสองคนนี้นี่เจ้ากรรมนายเวรจริงๆ
จริงนะเกมนั้นโดนเอนโซเกมนี้โดนไอรีฮะไม่ค่อยจะต่างกันเท่าไหร่ฮะ
อะไรจึ๊ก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 เหลียวมาเจอลุงไข่หมุน
อ่า
พี่สอนนะ
ลุงไข่หมุนก็สู้ได้นะเจอโอเมนนะครับเรียวมะค่อนข้างขึ้นชื่อเรื่องหนึ่งหนึ่งไม่ค่อยกลัวใครฮะ
ฮะ แต่ต้องระวังถ้าเกิดโอเมนล็อกเอาไว้แล้วมีเพื่อนมาเสริมนี่
เรียบร้อยแตกแน่นอน
เพราะมันไม่ใช่หนึ่งหนึ่งแล้วแบบนั้น
ใช่
ปีสอนโดนแทง
โอ้ยโดนฟอเรนสตาร์อัดเข้าไปครับผมอุ้ยฮะความน่ากลัวของที่แหลกครับมีเลน
คิดว่ารุมเป็นคนเดียวหรอ
เราก็รุมได้เหมือนกัน
ได้ไปนะครับผมทีมคุณออฟมาได้ไปเป็นสกอร์ที่สามของทีมเขา
โอ้และมาแล้วครับลิงก์กับทาเร่ครับผมไม่เปิด map ฮะสำหรับประกอบ
item support นะฮะ
ใช่
ซึ่งตำแหน่ง support ของทีมจำเป็นต้องใช้ในเรื่องของการเปิด vision
อย่างนี้แทบจะหมดแล้วนะเฮียเนาะใช้แหวนกันค่อนข้างเยอะฮะถึงแม้ว่าจะโดน nerf ฮะ
ตอนนี้ โอ้ยโดนไปเยอะเหมือนกันครับผม
เฮ้ยโดนรวบโอ้ยังดีฮะไวเพรเซนไว้ทันยังมีสติอยู่ฮะ
ลิงมาแล้วครับคุณจอร์ดลิงจักจักลิงจอร์ดจอร์ด
ลิงจอดจอด ไอริแคมครับผมอุ้ยแล้วเห็นลิงก่อนด้วยนะน่ากลัวมากน่ากลัวมากดีนะลิงไม่เข้าไปเช็คครับผม
ถ้าเกิดเข้าไปเช็คพุ่มนั้นน่าจะโดนนินจาใส่แน่ๆแต่ตรงนี้เห็นพุ่งสองอย่างนี้ฟิวเซเลตมาโดนคุณจอร์ดเต็มๆอะ
ดีแหละ
ด้านบนเองก็เป็น
โอ้โห
assassin สู้กันอยู่เหมือนกันแต่ด้านล่างนี่ทีมคุณจ้าโดนไปแล้วหนึ่งตัวนะฮะต้องการจะเก็บวูคองให้ได้แต่นั่นใต้ป้อมเขาแล้วน้องอุงอิงเก็บไปได้หนึ่งตัวมูนเค้กเข้าไปแลกหนึ่งต่อหนึ่งไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ฮะเป็นทีมคุณออฟได้มาถึงสองตัวเต็มๆเอาต่อนะคุณประกอบ
โอ้โหถามว่าหิวไหมบอกเลยว่ามากฮะ
ดึงไปได้หนึ่งตัวคุณอัดลึกมากๆสี่ตัวเต็มๆเก็บหนึ่งเก็บสอง้เป็นคิวที่เจ็ดของทีมคุณออฟฮะ
โอ เอาหนักเอาเยอะครับผมอ้าวทำอะไรกันอยู่นะครับเนี่ยเพื่อน
ภาพที่คุ้นตาฮะ
ๆโอ้นี่มันอะไรกันครับเนี่ยไม่มีใครอยู่อย่างนั้นเหรอ
พี่ ผู้รับเหมาฮะ
โอ้โหบ้านบึ้มเลยครับผม
โครงการฝากบ้านไว้กับโอเมน
โอ้โหอย่าไปฝากกับไอ้นี่ฮะ
แวบเดียวเท่านั้นเลยฮะหายเลย
อ่าขึ้นชื่อเป็นหนึ่งในตัวตี tower ที่เร็วที่สุดในเกมด้วยความเร็วในการฟาดโซ่ของเขาเนี่ยแหละฮะ
ยิ่งตียิ่งเร็วแล้วฮะแล้วป้อมมันตอบโต้ไม่ได้พี่ก็รังแกฝ่ายเดียวไป
ใช่ มันคือสิ่งที่เราเรียกว่าคำนี้คำนี้มาตลอดนะเฮียนะคือตีป้อมตีป้อมนะเกมนี้ตีคนได้เงินฮะแต่ตีป้อมได้ชนะเกมครับผม
ฮะคือป้อมเนี่ย ค่อนข้างจะช่วยได้มากนะในเรื่องของการที่ทำให้ creep ดันเข้าไปลึกมากแล้วมันช่วยเปิดพื้นที่ใน map ฮะเล่นได้ลึกขึ้นนั่นเอง
ใช่ นะฮะดังนั้นการเสียป้อมนี่ถ้าไม่มีอะไรก็พยายามกันครับผมโอ้ยแล้วหุบสวยหุบนี่ไม่ใช่อะไรครับดีครับผม
เอ๊ะ เอ๊ะ เอาตัวรอดฮะ Bullet Storm ยัดไปหนึ่งทีฮะเอ็กซ์เอ็กซ์
ขอสักหน่อย
แปดสิบเก้า คุณตานั่นเอง
นะ Bullet Storm นี่มันเหมือนเป็นลูกซองเลยฮะโดนหลายๆนัดก็เจ็บอยู่ครับโอ้ยแล้วนี่ห้าวครับผม
ฮะ อ้าวเจ็บไปเจ็บมา
โอ้ย
เจ็บมาเจ็บกลับไม่โกง
ครับผม
แต่คุณคริสเกมนี้พอเล่นคริสซิกแล้วดูเหมือนจะห้าวขึ้นนะจากตอนแรกเป็นเต้าไอ้เต้าน้องอลิสเนี่ย
ใช่
ค่อนข้างที่จะนิ่มกว่าคริสซิกเยอะทีเดียวทำให้ไม่กล้าบุกเท่าไหร่เกมนี้มอมเป็นนังเป็นน้องกิ้งกบปั๊บ ความกล้าความคึกคะนองนี่เพิ่มขึ้นนะ
ผมชอบวาวไฮมากผมชอบวาวไฮจริงๆอ่ะ
เฟี้ยวเนาะ
คือแบบไม่กลัวผมมีเพื่อนอ่ะ
คุณตานี่ห้าวจัด
กล้าเล่นจัดจัด เอาละทำภารกิจทำภารกิจอีกแล้วฮะไดล่างไม่พักเลยครับผมโอ
โอ้โห้
ยมาไม่พักมาไม่พักเอาแล้วครับผมเปิด concealment ครับผมแล้วไล่เข้าไปเลยครับผม
น้ำตาจะไหล
เขาบอกว่าความพยายามไม่เคยทำร้ายคนที่ตั้งใจฮะโอ้ยแล้วเนี่ยตั้งใจจริงๆขอคืนหน่อยกิ้งกบตัวนี้ตายยากตายเย็นเหลือเกินเอาสักทีนึงแต่ตายยากเหลือเกินโอ้โหตายแล้วโอ้โหรอดอีกไงยังรอดอยู่อีกแล้วคนเข้าไปตายเองอ้าว
อ้าวแล้วโดน โดนสวนซะด้วยฮะโอ้ my god
โอ้ย เดซิสบลัสไปอีกครับ
โอ้ช็อตเมื่อสักครู่นี้เป็นมูลเคเข้าไปก่อนนะแต่โดนจังหวะสวนกลับฮะ
เฮีย ป้อมอีกแล้วอ่ะ พี่สอนอ่ะ
พี่สอน
พี่สอนหัวกลางไปแล้วครับ
พี่สอนได้ผมกลางไปโดยที่ผมไม่เห็นเลยนะ พี่แก
<laughs> ไอ้ระหว่างที่เราแบบบวกๆกันอยู่ให้พี่สอนไปไหนวะ
สายลับซ่อนเร้นจริงๆคนนี้
โอ้แล้วพอไปดูในฟีดปุ๊บอ้าวพี่สอนนะตี tower what
แนวทางของเขาฮะ
มาเพื่อสิ่งนี้ กัปตันสั่งไว้เปล่า
เห็นเขาบอกว่าเกมตีเฮ้ยเพื่อนชวนเฮ้ยตีป้อมเปล่าตีป้อมเปล่า
เออนี่แหละตี
พี่สอนพี่แกได้ยินดังนั้นแล้วไม่ทำอย่างอื่นเลยฮะ
ตาแดงเลยฮะ
ตีป้อมอย่างเดียวจริงๆ
<laughs> เพราะโอเมนเนี่ยมีหลายหลายวิธีการเล่นประมาณไม่เชิงว่าหลายแต่ว่าประมาณสองอย่างเนาะก็คือบิวที่เข้าไปเล่นตีคนนะฮะเข้าไปเล่น
ชัดเจนฮะ
teamfight บ่อยกว่านะครับผมกับอีกอันนึงก็คือแบบนี้นะฮะตีป้อมครับผม
เรียกได้ว่า เป็น สิ่งที่เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้แหละฮะ
ใช่ฮะเห็นป้อมแล้วรู้สึกว่ามันกระสันนะมันไม่ไหวอ่ะ อดใจไม่ได้ นี่อ่ะอีกแล้วเนี่ยป้อมไปแหกไปสามทิศว่าแกเนี่ยโอ้โหแล้วด้านบนครับมีการพยายามจะมารวมเอาป้อมแต่ว่าโดนไมเซอร์โดนวาวไฮ stun เยอะแยะแล้วมูนเค้กมาแล้ว
อุ้ย มาจากด้านขวา
มาแล้วโอ้โหรับฟูสเลตเต็มๆเลยครับผมแล้วริวโรอิคาริเข้าไปอะวาวไฮไปก่อนเลยแล้วกลิตเตอร์ลงมาจากคุณอัดโอ้โหปักกิ้งปักกลางวิบวับวิบวับ
โอ้ย
โอ้โห จังหวะนี้ลุงไข่หมุนนะไหวเปล่าไม่น่าไหวครับ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยโอเมนเอาคุยกับเพื่อนมันก็ได้นะโอ้โห
<laughs> แล้วพี่สอนนะรอตีบ้านก้ลางอยู่ฮะ
โอ พี่สอน
ช็อตเมื่อสักครู่นี้นี่
เฮ้ย
เอาตีผมวิบวับวิบวับจริงๆฮะของคุณอัด
เฮ้ย
แล้วได้ไปเยอะได้ไปแยะเลยฮะช็อตแบบนี้
ป้อมแตกไหมวะเนี่ย
จบเลยหรือเปล่าคุณปากอบกันจะเกิดขึ้นมานะคริสน่าจะต้องถอยแล้วแต่ว่าได้ไปเยอะมากๆอะได้ไฟด้านบนได้ป้อมบนได้ป้อมกลาง
ได้ทั้งหมดดีกว่านะเฮียนะ
ฮะ โอ้โหพี่แกได้ทีขี่แพะไล่จริงๆฮะ
โอ้โห แล้วต้องบอกว่ากิลเดอร์นี่คือเป็นอุปสรรคใหญ่ของคุณออฟเลยฮะเพราะว่าตัวละครของฝั่งคุณออฟเนี่ยค่อนข้างเปลืองเนื้อเปลืองตัวนะครับใช้ระยะค่อนข้างสั้น
โอ้
นะโอ้โหเนี่ยเก่งใช่ไหม
แก้แค้นหน่อย
เอาได้ข่าวว่าทองขึ้นเหรอช่วงเนี้ย
ซื้อเก็บซื้อเก็บกันเลยทีเดียว
โอ้โหมูนมูนเค้กมูนเค้กโอ้โหถ้าผิดจะเผลอแล้วด้านหลังนี่ยังไงครับวาวไฮนี่ใครย้ำแต่คุณจอส
คุณจอร์จ
หนีได้เปล่าหนีได้เปล่า
มี มีที่ยืนในสังคมหรือไม่
นั่นนั่นนั่นนี่อยู่ไหนวะ
กด กด recover
จะเอ๋เพื่อนมาช่วยใช่ไหมโอ้ยเพื่อนมาช่วยปากอบวายเพรเซนต์โอ้ยเข้าคุกครับอันนี้ตามชื่อของเขาอะชื่อ skill อะเนี่ย
วายพริซันนะคุกป่า เรียบร้อยฮะมูนเคก็เก็บตัวของคุณคริสได้เหมือนกัน
นะฮะโดนจนต้องคุกเข่าอะเมื่อกี้บอกมองอะไรเนี่ย
เอาแล้วเอาคุณสอนโอ้ยไปโซโล่เรียวมาใต้ป้อมแล้วก็แลกกันไป
ก็คนมันอยากได้ป้อมอะ มันก็ต้องฆ่าคนก่อน
เออ ไม่ได้ฆ่าคนเพราะอยากนะฆ่าคนเพราะมันขัดขวางการตีป้อมของเรา
เออ อย่ามาขวางการตีป้อมของฉันนะ
ด้านบนฮะจะเอาต่อหรือเปล่ามูนเค้กมาอีกแล้วพี่แกก็เฟี้ยวจัดจริงๆเก็บสองอย่างแบบอุกอาจมากฮะ
โอ้โห จริง
ถึงจบเลยหรือเปล่า
คือแกคงถนัด แกคงจะถนัดแบบนี้เป็นแนวของแกอะ เออ
กัปตันจะมาจัดจัดฮะ
มาจริง เล่นได้แบบเดือดจริงๆครับคุณผู้ชมครับและเป็นเอสไปแล้วนะครับตอนนี้ความได้เปรียบนี่อยู่กับทางตัวของกัปตันจ๊ะค่อนข้างเยอะทีเดียวฮะ โหแล้วการที่มีตัวแท้งเยอะเนี่ยทำให้ตัวอย่างวาวไฮทำให้ไอริมีจังหวะเล่นตอนไหนก็ได้ฮะ
ครับ
ด้วยความที่เป็นกิลเดอร์กลางนะคือต่อให้เป็นกิลเดอร์กลางเนี่ยมันก็ยังมีความถึกของเขาฮะ เลือดมันเยอะ
ครับ
เลือดเยอะอยู่แล้วแล้วก็มี passive ด้วยนะเฮียเนาะ ก็เด้งบึกบักบึกบักน่ารำคาญนะ
สกอร์ kill เท่ากันนะสิบสี่ต่อสิบสี่แต่ยังคงเป็นฝั่งคุณจ้าฮะที่เก็บไปได้มากกว่าในเรื่องของการตีป้อม
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเนี่ยมองมองคอนซิเมนต์เดินเข้ามาเอ๊ะเอาตัวนี้ก่อนเปิดเก่งนักก็ต้องเปิดตัวเปิดก่อน
คุณอัด แต่อึดกว่าฮะ
โอ้โห
เอาไม่ลงจริงๆ
แล้วมันเป็นตัวที่พลิ้วไงกิลเดอร์ฮะมันหนีได้ครับผมโอ้
เป็นแทงที่พุ่งได้ฮะแล้วตรงนี้ไฟแน่ๆครับผมนัวหรือเปล่าคุณออฟขอยิงหน่อยแต่ตรงนั้นพื้นที่แคบๆเป็นฝั่งของน้องบากอบฮะคุณคริสโดนยิงอัดลงไปก่อนด้านหลังมูนเค้กกับลุงไข่หมุนเป็นมูนเค้กที่เก็บได้ฮะ
ใช่ เฮ้ย นิดเดียวฮะโอ้โห
จังหวะหมัดสุดท้ายฮะ
นิดเดียวจริงคุณผู้ชม
เข้าไปที่คางของคุณลีก่อนฮะไม่มีสิทธิ์สวน
ฮะ คือต้องบอกไอ้นี่เป็นตัวที่ตีธรรมดาไวมากนะอย่าลืมฮะใช่มันจะไฟฟันแบบชึบชึบชึบเลยคือคุณอาจจะเห็นว่าริวโนคาริมันแรงนะแต่คุณสัมผัสได้มันจะแรงกว่านั้นนะหลังที่ตอนเขาตีสดเนี่ยแหละ
ฮะหลังจากเอาตีฮะ ใช่ฮะ damage ตามมาหลังจากนั้นอีกต่างหาก สิบหกต่อสิบสี่ kill ฮะเป็นทีมคุณจ้าที่ออกนำไปอีกนิดหน่อย
โอ้แต่ว่า
เกม โหดร้ายมากนะเกมนี้
เกมโอ้โห แล้วไมเซอร์ไปโดน สามสี่ ตัวคือเวลากิลเดอร์ที่แบบอย่างที่บอกไปฮะตัวคุณออฟนี่ค่อนข้างเป็นตัวที่มีระยะสั้นครับผมโอ้โหแล้วไปเจอคุณจอร์จในป่า
โดนขังเอาไว้ฮะ เจอทั้งคุณจอร์จ ยกตีแบบนี้ เอาตัวไม่รอดฮะ อีกฝั่งรออยู่รับกันเต็มเลย
ใช่ครับมารอรับ
น้องงูงิงโดนฝังฮะ
เอาแล้วงานไหนไม่รู้แต่ป้อมแตกแน่นอนครับแล้ววายชาร์จเข้าไปครับผมอุ้ยเจนสิตแบเรียร์ครับพยายามจะ
คุณออฟ อย่างไร
save เพื่อนแต่ว่า damage ครับผมไม่พอจริงๆ
น่าจะยากแล้วล่ะฮะเกมนี้ฝั่งคุณจ้าบุกเข้ามาอย่างหนักเลยคุณเลียหนึ่งคนพยายามจะป้องกันแต่ไม่เพียงพอคุณเตพยายามจะยิงอยู่หน้าบ้านเดรกมอนเดสเตอร์ไล่ยิงมันๆเลยแบบนี้คุณเตฮะหนึ่งต่อสี่สถานการณ์จะสร้างวีรบุรุษได้หรือไม่คุณจอร์จเกิดมาเหมือนกันจะเก็บมูลเค้กโดนทุบไปก่อนหนึ่งทีขวางคลิปไปก่อนเดี๋ยวบ้านระเบิดแต่ว่าฮะโดนล่ามโซ่เอาไว้โดยฝั่งของพี่สอนนะแล้วตอนนี้น้องลิงจักจักเอาตัวไม่รอดอย่างน้อยที่สุด save บ้านไปได้ฮะ
เหมือนว่า creep หมดพอดีครับผมแต่ตอนนี้กำลังไปดัน wave ใหม่ครับแล้วก็ไปดูดเลือดมาครับสำหรับมูนเค้ก มูนเค้กนะครับหรือว่ากัปตันจ๊ะครับผม แหมเข้มจริง นะเนี่ยจะตีบ้านแล้วตีบ้านแล้วนี่แหละเอ้ยปึ๊บวับจบเชียวแน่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 โซนโซนโซน
ทำเป็นเข้ม
โซนโซนโมโห
กัปตัน กัปตันขอหน่อย
โมโห เอ
โอ้โห
อสักหน่อยสิแหม เข้มจริงนะ ไปครับเก็บ Abyssal Dragon ต่อครับผมแล้วก็เตรียมปิดเกมครับสำหรับทีมคุณจ้าฮะ เหลืออีกหนึ่งข้อเท่านั้นนะป้อม
บ้านที่แบบจะระเบิดอยู่แล้วนะแล้วยกตีกันมาตรงกลางสี่คนห้าคนอย่างนี้โอกาสสุดท้ายหรือเปล่าครับคุณรอฟ
อ้าว
จะต้องใส่ให้สุดนะฮะไม่มีโอกาสหน้าแล้วพี่สอนนะเดินเข้าไปจะจะเอาให้ได้ตามนิสัยของเขาแหละฮะแล้วตรงกลางร่วมมาอย่างสวยคุณคริสฟิลซิเลสสัดไปหรือจะเป็นจังหวะพลิกเกมได้ไปแล้วสี่ตัวเต็มๆแล้วเป็นเอสเรียบร้อยครับผมทีมคุณออฟได้ไปเต็มๆเลยแต่บ้านบ้านก็จะระเบิดแต่อีกฝั่งไม่มีคนจะเป็นจังหวะสวนเก็บเก็บแต้มเลยหรือเปล่ายี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบ
ฮะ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  ฮะ ยังไง ยังไง
สามสิบวินาทีตรงนี้หรือจะจบเลยฮะเป็นไปได้อยู่นะมีคลิปด้วย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
น่าจะจบครับผมเอาไงอะอย่างเงี้ย
เอาไงอ่ะบ้านแตกครับยี่สิบวิผมว่าชัวร์ครับผม
ฮึกเหิมฮึกเหิม
เฮ้ยมีคนเกิดมาวาวไฮคนหนึ่งคนหนึ่งทันหรือเปล่าพอหรือเปล่าคนเดียวอะฮะ
นั่นแค่คนเดียวนะ
ฮะคนเดียวพอหรือเปล่า
ต้องต้องเสี่ยงแล้วครับผมว่าไม่มีโอกาสหน้าแล้ว
ใช่ครับ
ต้องตีบ้านอย่างเดียวแล้วฮะ
ตีบ้านครับผมไม่สนใจครับอูแต่โดนตีโดนยิงวาวไฮตีมาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไหวไหมทันไหมอีกนิดเดียวนี่แล้วเรียบร้อยครับผมเป็นทีมคุณออฟพลิกกลับมาชนะซะอย่างนั้นครับผม
คลิปคลิปยังมีคลิปยังมี โอ้ยแล้วแบบอย่างงงเลยครับผมเกมแรกว่าตึงแต่พลิกกลับมาเกมนี้ก็ตึงแต่พลิกกลับไปฮะ
โอ้โห
ได้คือมาอย่างน้อยสักหนึ่งแต้มให้ทีมสีแดงชื่นใจโดยรวมฮะจะเป็นทีมคุณจ้าที่ได้ไปสองแต้มก็จริงฮะแต่เกมเมื่อสักครู่นี้เซอร์ไพรส์มากที่จบแบบนั้น
เออ จังหวะแบบคึกขนองฮะแหม
ฮะ
นะฮะก็เขาเล่นกันสนุกแหละแบบเฮ้ยน่าจะแบบเสร็จแล้วแหละเกมเนี้ยโอ้โหโดนกบรวบหมับเข้าให้ครับผม
โอ้ช็อตเมื่อกี้คุณปากรอบนะคุณคริส
โอ้
ยอดเยี่ยมจริงๆฮะรวบสี่ปั๊บฟิวซิเลตโดยกัปตันออฟศาสตร์ไปโดนทุกตัวเรียบร้อยหมดตี้ฮะ
หมดตี้จริงนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับทีมที่ชนะกันก่อนดีกว่านะครับผมคุณออฟครับ นี่ครับกัปตันออฟครับผม
อยู่ไหมฮะ
ครับผมออฟเองครับ
ครับผม
ว่าตอนนี้ present มากผมออฟเองครับ
ความรู้สึกของคุณเมื่อกี้ครับคุณออฟครับ
เอ่อผมรู้สึกว่าไอ้ตามเมื่อกี้แพ้ไอ้ชนะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่
ผมผมต้องจ่ายแปดร้อยไหมครับ
อยู่ที่กำลังศรัทธาแล้วครับนี้
ชนะได้ไงอ่ะ
เฮ้ยแต่ช็อตเดียวชนะเลยนะ
ครับเมื่อกี้พี่เขามีโอกาสจบแล้วแต่ว่าเขาไม่จบเอง
ใช่ ไม่จบเอง
แล้วเป็น
อยากถลุงอยากถลุง
อยากถลุง
นี่แหละครับนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าสอนให้รู้ว่าอย่างนี้แหละครับ
โอ้ยเขาปูเขาปูมาแล้วกับสัมภาษณ์รอบที่แล้วอันนี้ของจริง
โอ้คือต้องบอกว่า ทำมาพอสมควรนะเกมเมื่อสักครู่นี้นะครับถือว่าตึงตึงตึงไม้ตึงมือตึงเปรี้ยกันเลยนะครับคุณออฟครับอยากจะ พูดให้เพื่อนๆนะครับได้มาบริจาคกับทางโครงการนี้หน่อยฮะว่าทำบุญเพื่อหมอนะอยู่บ้านเพื่อหมอด้วยทำอย่างไรบ้างครับตอนนี้
โอเค ได้เลยครับก็ฝากทุกคนนะครับผมช่วยบริจาคได้นะครับ
ครับผม
ผ่านทางการดูไลฟ์สดครั้งนี้นะครับพวกเราทั้งหมดเลยนะครับทั้ง ศิลปิน จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับพี่ๆวง Yesterday แล้วก็วง The Moose นะครับผมก็มาร่วมให้ความสนุกกันนะครับเพราะทุกคนเนี่ยอยากให้ทุกคนอยู่บ้านแล้วก็ทำอะไรก็แล้วแต่ให้ทุกคนแบบมีความสุขขึ้นมาครับเพราะว่าทุกคนอยู่บ้านตอนนี้มันก็คงแบบเซ็งๆเนาะไม่มีอะไรทำแล้วก็แบบเออ มาทำให้ทุกคนสนุกขึ้นแล้วก็มาช่วยบริจาคด้วยครับยังมีคนอีกเยอะแยะมากมายครับที่เขาเดือดร้อนจากวิกฤตครั้งนี้หลายคนก็ตกงานไม่มีงานทำมีภาระที่จะต้องทำที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับใครมีกำลังทรัพย์เท่าไหร่ก็ช่วยกัน
ครับผมโอเคครับขอบพระคุณคุณออฟมากเลยครับขอบคุณ
ครับ
ครับผมแล้วก็มาพูดคุยกับคุณจ้าครับผมกัปตันจ้าฮะ
ครับ
ครับเป็นไงครับเมื่อกี้ถามว่าเรามีความคึกคะนองมากน้อยขนาดไหน
ตันบอกว่าจะจบตั้งนานแล้วลูกทีมบอกอย่าเพิ่ง
โอ้
อย่าเพิ่ง กัปตันบอกเป็นไงล่ะ
กัปตันจะไปตากผ้าแล้วครับ ฝนจะตกแล้วต้องไปเก็บผ้าแล้ว
โอเค
ครับว่าแฟนคลับเดอะมูดมันได้ผลจริงๆครับ
สนุกดี
พลิกเลยเกมพลิกเลย
ผมมีวิงวอนกันในเกมด้วยบอกอย่าพึ่งอย่าพึ่งจบอดทนไว้
ขอโอกาสขอโอกาส
นะแล้วนั้นเวลาก็มาถึงนะครับโอเคครับกัปตันจ้าครับผมนะฮะอยากจะให้เชิญชวนเพื่อนๆนะครับมาร่วมนะครับช่วยเหลือคุณหมอกับเราหน่อยครับผม
ครับผมก็ อย่างที่บอกนะครับกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับผมช่วย หลายคนที่ลำบากนะครับกับสถานการณ์ตอนนี้นะครับผมก็มีกิจกรรมดีๆแบบนี้อยากให้ทุกคนตอนนี้นะครับผมก็มีกิจกรรมดีๆแบบนี้อยาก ฮัลโหลเอ๊ะ
เอโคเอโคไหมเมื่อกี้
หายแล้วหายแล้ว
เมื่อกี้ด็อกเตอร์สเตนมาเยี่ยมมั้งสงสัยเอาใหม่เอาใหม่ครับผมไม่เป็นไรฮะ
ครับก็กิจกรรมดีๆนะครับอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมกันแล้วกันนะครับผมเข้ามา เข้ามาดูเข้ามาช่วยกันแชร์ บริจาคกันนะครับผมกับตามกำลังทรัพย์นะครับ
ครับ
ก็ อนุโมทนาบุญอีกรอบนะครับผมกับ
ครับผมครับผม
โอ้ยอยากชอบเลยว่ะ
โอ้ย เอาเลยเอาเลย
จริง
โหดจริงๆโอเคครับขอบพระคุณกัปตันจ๊ะมากเลยครับและลูกทีมครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ